ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ ใครชอบเดินห้าง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นดารา
ไม่อยากตอบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จังหวะไม่ได้อ่ะ
ก็แกเขาบังคับให้ฉันเล่นแกก็เล่นกับฉันหน่อยสิ
ใครอยากเป็นดาราห่วงไม่ลง
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะ
หนูอยากเป็นดารา
หนูอยากเป็นดาราค่ะ
ฝั่งนู้นเขาตอบ
ถ้าหนูอยากเป็นดาราหนูห้ามพลาดงานนี้นะคะ
ค่ะ
งานอะไรคะ
Kantana Marketplace ค่ะ
ค่ะ
มีเมื่อไหร่อะคะ
ใครรอให้มีเมื่อไหร่วันนี้เจ้าแม่มาเองค่ะ
ใช่บิ๊กบอสใหญ่มา
อ๋ออุ้ย
ต้อนรับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
พี่ค่ะ
หนูอยากเป็นดาราค่ะ
พี่ตาขาหนูก็อยากเป็นดาราค่ะ
โอ้โห ดังขนาดนี้แล้ว
แกเป็นแม่ดาราแล้ว
แม่ดาราดีกว่าแต่ห
อยากได้รูปเขามากเลย
เออ
นูสงสัยนะพี่ตุ๊กตาว่าเป็นตลาดแต่ทำไมมีเรื่องเกี่ยวกับดาราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ โอ้
ก็เพราะว่ามันเป็นตลาดนัดคนบันเทิงไงคะค่ะ
อื
ยังไงคะพี่ตุ๊กตาคอนเซ็ปต์
ม
คืออย่างนี้มันคืองาน Kantana Marketplace นะคะตลาดนัดคนบันเทิงเพื่อคนบันเทิง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือคนบันเทิงไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังขายกันค่ะคนซื้อก็คือทุกคนมาซื้อได้ต้องการคนซื้อค่ะ
ค่ะ
จัดที่ไหน
จัดที่ไหนคะ
ที่พารากอนพรุ่งนี้ค่ะพารากอนฮอลล์ชั้น
พารากอนนะคะพรุ่งนี้มาแล้ว
ชั้นห้า
5 ใช่
ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
แล้วก็งอ
แล้วอย่างนี้คนที่จะเข้าไปต้องซื้อบัตรต้องอะไรไหมคะหรือเข้าไปได้เลย
ไม่ต้องเลยค่ะเข้าไปช็อปสบายๆเลยดาราแบบประมาณเกือบ200บูธ
ค่ะ ใคร
โอ้โห
เยอะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะมีใครมาบ้าง
มากๆดาราเหรอคะโอ้โหมีตั้งแต่นะคุณเคลลี่คุณน้ำชาคุณซานิคุณโก้คุณพี่ปูของ
ค่ะ
ฮะฮะ
เราแล้วก็
บิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็ม
ค่ะ
อือหื
เอมมี่
อ
โอ้ยตายแล้วเยอะ
เยอะ
เยอะ
มาก
มาก
มากเลยอ่ะ
อะเยอะมากอะค่ะ
เยอะมาก
ค่ะแล้ว
พี่
อืม
อย่างนี้คือ
พีททองเจือเป้ยปานวาด
ว่าแปล
โอ้
นะคะ
ว่าเพื่อนใครอ่ะ
นี่ชื่อเนี่ย
ตุ๊กชนกว่านานเพื่อน
ว่าไป
โอ้
ไม่ปันว่าเพื่อนใคร
น้องกรีนน้องกรีนพอดน้องพ
คุณแม่
ไป
อดก็มา
ขายอะไรอ่ะ
โอ้โหเป้ยโอ้โหขายทุกอย่างมีของแบบเยอะๆทุกอย่าง
คุณแม่
พี่พิงกี้ก็ไป
เลยค่ะ
พี่พิงกี้ก็ไป
เกบิงกี้ก็ไป
ไฮไลท์งานนี้คืออะไรคะ
งานนี้นี่น่าไปปะทะกันมากเลย
เราเนี่ยนะ
จริงๆเราน่าจะจัดทอล์กแม่จริงๆเราน่าจะจัดทอล์กโชว์บนเวทีนะ
แม่เราไม่ปั่นนะแม่
เหรอเหรอเหรอ
สมควรมากเลยแม่ว่างานนี้ต้องแตกเลยล่ะ
โอ้โหเหรอ
แม่จัดเป็นนี่ดีกว่าโต้วาที
จะได้เตรียมเวทีไปให้
โต้วาที
<laughs> จะได้เตรียม
ไฮไลท์ของงานคืออะไรคะ
ไฮไลท์ของงาน
แล้วค่ะก็จะมีประมูลของดาราด้วยนอกจากโอเคมันไปช็อปชิมแล้วก็
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โชว์มีโชว์ด้วยนะมี
ค่ะ
ค่ะ
การแสดงมากมายแล้วก็มีการ casting อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีให้แบบ
อ่า
อืม
ว่าอยากเป็นดารานะคะมีละครซีรีส์เรื่องใหม่ที่เขาจะไป
ค่ะ
cast ที่นั่นแล้วก็มีรายการทีวี
โอ้ยดีจังเลย
นี่คือแบบไปเดินช้อปปิ้งก็สามารถมีโอกาสเป็น่ดาราได้เลยโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช ใช่ค่ะใช่แล้วก็ไปเหมือนกับว่าอะไรอ่ะมีการแสดงมีกินเรื่องกินนี่ยิ่งใหญ่มาก
เออเลิศ
ค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าร้านอาหารนี่เพียบเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบอาหารอร่อยอร่อย
เอาแล้วอย่างคนที่สนใจอยากจะไป casting เนี่ยค่ะพี่ลูกตาต้องทำยังไงแล้วจำกัดอายุไหมคะ
ไม่จำกัดอายุเลยค่ะเพราะว่าเขาจะมีรู้สึกเขาจะมีหลายหลายอายุมากแต่เท่าที่พี่ดูเด็กก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
วัยรุ่นก็มีแล้วก็รุ่นใหญ่ก็มีก็
ค่ะ
อืม
คือไปแล้วก็ cast ได้เลยเตรียมตัวไปให้พร้อมเท่านั้นเองแค่ใจรัก
อืม
แค่ใจค่ะ
เออเนาะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ แล้วมีประมูลของดาราด้วยนะ
อ่า
มีของพี่อ้ำพี่เวียเฮียเขาให้มาน้องมิก
ของพี่อ้ำพี่เวีย
น้องอ๋อมอะไรอย่างเงี้ยหลาย
โอ้โห
อ่าค่ะ
คนเลย
และเห็นบอกว่ารายได้ทั้งหมดนี้เราก็จะไปบริจาคเพื่อการกุศลด้วย
ค่ะ
ใช่ ก็คือเอามาช่วยในการจัดงานนี้ก่อน แล้วก็เอาไปช่วยคนบันเทิง
อ่า
งานนี้เป็นงานสำหรับคนบันเทิง พี่ทำให้ทุกคนเนี่ยขายฟรีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เราอยากให้เขาอะช่วงที่โควิดจำได้ไหมช่วงนั้นเนี่ยเราก็เห็นเขาขายออนไลน์กัน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วเราก็เลยว่าตอนนั้นเราก็เลยรวมๆเขาชวนกันมาแล้วทำเป็นเพจ
ค่ะ
Marketplace ขึ้น
ค่ะ
ฮะ
มา แล้วก็เลยเปรยว่าวันหนึ่งนะเดี๋ยวถ้าพี่สามารถทำได้นะ
ค่ะ
พี่จะยกตลาดเนี้ยขึ้นไปขายกันจริง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยได้แบบว่าโทรหาเพื่อนๆช่วย
อืม
ค่ะ
กันนะคะ ก็ได้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ได้กลุ่มสยามพิวัตร ก็เลยสามารถที่จะจัดขึ้นมาได้จริงๆ
ค่ะ
อื
ในวันพรุ่งนี้อะค่ะ
ซึ่งเป็นงานใหญ่จริงๆนะ
ม
ใหญ่เลย
คะ
แต่หลายๆคน
ค่ะ
ย้ำอีกรอบ ดีกว่าว่ากี่โมงถึงกี่โมงวันไหนที่ไหน
Go so big ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะ
ค่ะ
อ่ะ
คะ
ค่ะ
3 วันเลยนะ
ที่ใช่ห้างเปิดเลย
3 วันค่ะ
11 โมงถึง 1 ทุ่มบนพารากอนฮอลล์ชั้น
ค่ะ
5 นะคะ
อืม
ไปช็อปเลย แล้วไม่ต้องกลัวนะเรื่องแบบตอนนี้โควิดอะไรเพราะ
อ่
ค่ะ
ว่าพี่นี่เป๊ะเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย
า
ค่ะอ่า
นะ มีทุกอย่างตั้งแต่แบบระบบเดินเข้างานสแกน
ค่ะ
มีไทยชนะใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วเข้ามาแอลกอฮอล์
เจล
สินค้าทุกอย่างสเปรย์
ค่ะ
ช็อปสบายใจได้เลย
พ่นกันแบบสบายใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากไปเดินช้อปปิ้งอยากไปประมูลของดาราอยากไปเป็นนักแสดง
ใช่
ได้
ค่ะ
สามารถไปได้ตั้งแต่พรุ่งนี้
เลยเนาะ
พรุ่งนี้
ค่ะ
นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ 3วันด้วยกันนะ
เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมเงินไปช็อปด้วย
ใช
เตรียมเงินไปช็อป่
อ่า
นะคะ
ด้วยนะคะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะคะที่
Royal
Royal Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กตามากเลยนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
มากนะ
นะคะ
มากค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ แม่มา
ไปด้วย
แม่คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เราต้องเจอกันแน่เลยพรุ่งนี้
นะ
นะคะ
ค่ะและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่เปิดดูเราวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ ที่สำคัญกดไลค์ให้ด้วย คุยแซบโชว์แซบไหม แฮบ